รถน้ำมันเราออกรถป้ายแดงมาคันหนึ่งสมมุติว่าเราใช้น้ำมันเดือนละ 10,000 10 ปีเนี่ยค่าน้ำมันกับค่า service เนี่ยเป็นรถป้ายแดงอีกคันหนึ่งเลยนะครับ รถไฟฟ้า Deepal มันตอบโจทย์เรื่องทำให้เราประหยัดและคุ้มค่าตั้งแต่เริ่มใช้เลยการ service เนี่ยจะน้อยมากใช้และคุ้มค่าครับ
วันนี้ Deepal Creation Ayutthaya มีความพร้อมที่จะต้อนรับลูกค้าและดูแลให้คำปรึกษาทีมงานฝ่ายขายเรามีความพร้อมมากพร้อมที่จะบริการลูกค้าทุกท่านค่ะ
พร้อมรับ service มีช่องจอดที่มากเพียงพอที่จะรับรถได้วันหนึ่ง10 คัน 15 คันเรารับได้สบายๆเราได้รับการอบรมจากบริษัทแม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมที่จะดูแลลูกค้าทุกท่าน
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ Deepal Creation Ayutthaya เข้าใจรถไฟฟ้าของ Deepal เป็นอย่างดีมั่นใจได้ค่ะ